สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลา ห้าสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้ u v w เป็นเวกเตอร์ในระนาบ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อ หนึ่ง u v กำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับ u u v v คูณกันอยู่ ข้อ สอง ก็คือถ้า u v ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ วงเล็บของ fu fv ทั้งหมดกำลังสอง แล้ว u ตั้งฉากกับ v ข้อ สาม ถ้า u บวก v บวก w เท่ากับ ศูนย์ ขนาดของ u เท่ากับ สาม ขนาดของ v เท่ากับ สี่ และขนาดของ w เท่ากับ เจ็ด แล้ว u v ต้องเท่ากับ สิบสอง ข้อ สี่ ขนาดของ u ลบ v กำลังสองมีค่าเท่ากับขนาดของ u กำลังสองลบขนาดของ v กำลังสอง โอเค พี่แบงค์กำลังจะคิดทีละช้อยละกัน การที่บอกว่าเวกเตอร์ในระนาบจริงๆไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นเวกเตอร์ธรรมดานั่นแหละครับ พี่แบงค์มาเช็คข้อหนึ่งก่อนละกัน โจทย์กำหนดว่า u v ทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ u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  คูณกับ v v พอพี่แบงค์เห็น u u เอ่อ u v แล้วก็ u u เราอยากจะรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ พี่แบงค์หาสองข้างออกมา ปกติ u v หายังไงครับ u v ถ้าไม่ได้กำหนด ijk มา คือจริงๆมันหาจากสัมประสิทธิ์คูณกัน หรือไม่ก็หาจาก fu fv cos theta ในที่นี้ไม่ได้กำหนด ijk มาให้ พี่แบงค์ก็เลยไม่นึกถึงตัวนี้ u v ทั้งหมดยกกำลังสอง พี่แบงค์ก็เลยบอกว่ามันก็คือ fu fv cos theta ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ โอเคนะครับ ถ้ากระจายกำลังสองเข้ามาก็กลายเป็น fu กำลังสอง fv กำลังสอง cos กำลังสอง ทีนี้ทีนี้พี่แบงค์เห็นตัวกำลังสองแล้วเห็นตัวนี้เป็น u u ลองบอกสูตรสิ u u มีค่าเท่ากับอะไรครับ u u มีค่าเท่ากับ fu กำลังสองได้เลย ดังนั้นตอนนี้ตัวฝั่งขวามือตัว fu กำลังสองพี่แบงค์เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น u u ได้ถูกปะครับ แล้ว v fv กำลังสองพี่แบงค์ก็เปลี่ยนเป็น v v ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ยังติด cos กำลังสองเซตาเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้พี่แบงค์รู้ละว่า u v ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย มีค่าเท่าเท่านี้อยู่ ทีนี้ทีนี้พี่แบงค์มาเริ่มต้น เอาใหม่เรารู้ข้อจำกัดของ cos ไหมครับ ปกติเรารู้ว่า cos เซตาเนี่ยมันมีค่าอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่ง มีค่าตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่ง ถ้าเวลาพี่แบงค์ยกกำลังสองเข้าไป cos เซตาจะต้องมีค่ามากกว่าน้อยกว่าเท่าไหร่ ปกติตอนนี้ cos เซตาเป็นไปได้ทั้งลบเป็นไปได้ทั้งบวกถ้าเวลานำมายกกำลังสอง ค่าต่ำสุดของเราที่เกิดขึ้นก็คือศูนย์ สูงสุดที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่ง พี่แบงค์เคยบอกไว้ว่าถ้าหากเป็นตัวคาบเกี่ยวคือเป็นได้ทั้งลบทั้งบวก เวลายกกำลังสองเวลา absolute เวลาถอดรูทค่าต่ำสุดที่เกิดขึ้นได้คือศูนย์เสมอ นะครับ หลังจากนั้น ถ้าพี่แบงค์เติม เติมไอ้ตัวนี้เข้าไปอ่ะ เหมือนกับคูณตลอดทั้งสมการศูนย์ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ทีนี้ตัวนี้ก็กลายเป็น u u v v แล้วก็ cos กำลังสอง อีกฝั่งหนึ่งก็เลยกลายเป็น u u คูณกับ v v โอเคโทษทีนะเขียนไม่พอ ตัวตรงกลางของพี่แบงค์ก็เลยกลายเป็น u v ทั้งหมดกำลังสองแล้วปะครับ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แต่น้อยกว่าเท่ากับ u u ก็คือ fu กำลังสองป่ะ v v ก็คือ fv กำลังสองไหมครับ จริงๆพี่แบงค์ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เนาะจริงๆแล้วก็โจทย์เขาถามหาตัวนี้นี่นา โจทย์เขาถามหาว่าจริงหรือเท็จ งั้น พี่แบงค์ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ โอเคตัวนี้ก็คือ u u แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น v v ดังนั้นประโยคที่หนึ่งจริงหรือเท็จครับ เห็นไหมครับตัวนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับแต่สิ่งที่เราได้มามันเป็นน้อยกว่าเท่ากับ มันขัดแย้งกันอยู่ ดังนั้นมันจึงเป็นประโยคที่ตอบว่าเป็นเท็จครับ อันนี้คือข้อหนึ่งนะ เสร็จปั๊บพี่แบงค์มาเช็คช้อยสอง โจทย์บอกว่า โอเคพี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องไปเอ่อจะได้อ่านได้ง่ายๆ อีกทีหนึ่ง อ่ะลบ โทษทีนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคถัดมาในข้อสอง โจทย์บอกว่าถ้า u v ทั้งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ fu fv กำลังสองแล้ว u ต้องตั้งฉากกับ v การพิสูจน์ว่า u ตั้งฉากกับ v หรือไม่จะพิสูจน์ยังไง พิสูจน์ว่าถ้า u ตั้งฉากกับ v แล้ว u v ต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่าถ้าไปพิสูจน์ได้ว่า u v เป็นศูนย์มันก็ต้องตั้งฉากโอเคไหมครับ ในที่นี้พี่แบงค์ก็เลยบอกว่า จากโจทย์คือ u v ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ fu กำลังสองอ่า fu fv ทั้งหมดกำลังสองถ้าพี่แบงค์แตกตัวตัวนี้ออกมา u v คือคือ fu fv cos theta ถูกไหมครับ ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ยังมีค่าเท่ากับ fu ตัวนี้ถ้าพี่แบงค์กระจายกำลังสองเข้ามาแล้วนะ ฝั่งนี้พี่แบงค์ก็กระจายกำลังสองเข้ามาเช่นกัน ก็เลยกลายเป็น fu กำลังสอง fv กำลังสอง cos กำลังสองเซตามีค่าเท่ากับ fu กำลังสอง fv กำลังสองอยู่ หลังจากนั้นพี่แบงค์ย้าย fu กำลังสองไปหารกัน ย้าย fv กำลังสองไปหารกัน จึงเหลือแค่ว่า cos กำลังสองเซตามีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นหมายความว่า cos เซตามีค่าเท่ากับหนึ่งหรือลบหนึ่งแปลว่าเซตาถ้า cos เซตาเป็นหนึ่งเซตาต้องได้ศูนย์องศา ถ้า cos เซตาเป็นลบหนึ่งเซตาต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา พวกนี้เป็นค่าท่องจำนะครับ ดังนั้นพี่แบงค์รู้แล้วว่าเซตามันคือศูนย์กับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ การที่เวกเตอร์สองตัวทำมุมกันศูนย์องศา มันคือรูปร่างไปอย่างนี้ แต่ถ้าทำสุทำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคือรูปร่างมันไปอย่างนี้ นั่นแปลว่าจริงๆแล้ว u กับ v เป็นยังไงกันครับ มีทิศทางเดียวกันกับมีทิศทางสวนกัน เราเรียกมันว่า u กับ v ต้องขนานกัน ดังนั้นคำพูดที่บอกว่าตั้งฉากก็ผิดอีกเมื่อกี้ข้อหนึ่งกับข้อสองผิดไปแล้วนะ เราเลยไม่ได้ใช้ทฤษฎีนี้ในการพิสูจน์นะครับ เพราะมันสามารถหามุมได้อย่างชัดเจน โอเค ถัดมาในการพิสูจน์ช้อยสามพี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับ โอเค ในการพิสูจน์ช้อยสามละ ถ้าเราบอกว่าอ่ะไฮไลท์ choice สามหน่อยละกัน โจทย์กำหนดตัวนี้มาให้ โจทย์กำหนดว่า u บวก v บวก w เท่ากับศูนย์แล้วโจทย์ก็บอกมาว่า fu คือสาม fv คือสี่ fw คือเจ็ด การที่เราอยากจะหา u v พี่แบงค์จะต้องให้ u กับ v อยู่ด้วยกันเพียงสองตัวเพื่อให้เกิดการ dot กันเกิดขึ้น เดี๋ยวลองดูนะครับ หลังจากนั้น take f เพื่อเป็นหาขนาด เพราะว่าถ้ามี absolute เดี๋ยวตอนเรายกกำลังสอง มันจะเกิดกำลังสองสมบูรณ์ ตรงกลางจะกลายเป็น u v ได้ โอเคนะครับ พี่แบงค์ take f แล้วก็ยกกำลังสอง ฝั่งซ้ายมือก็เลยกลายเป็น f u กำลังสอง ก็คือใช้สูตรของกำลังสองสมบูรณ์นะครับ บวกสองหน้าหลังก็คือ สอง u v บวก f v กำลังสอง เท่ากับ f ของลบ w ขนาดของลบ w ก็มีขนาดเท่ากับ w แหละครับ เพราะมันแค่ทิศทางสวนทางกันเฉยๆ เรารู้ว่า f u เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้ว่าคือ สาม ก็เอา สามกำลังสอง บวก สอง u v บวก f v กำลังสอง f v คือ สี่ ก็คือ สี่กำลังสอง f w คือ เจ็ด ก็เลยกลายเป็น เจ็ดกำลังสอง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น เก้า บวก สอง u v บวก สิบหก มีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า ถ้าพี่แบงค์มาคิดเลขต่อให้ ก็เลยกลายเป็น สอง u v บวก ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า สอง u v ย้าย ยี่สิบห้า ไปลบก็เลยเหลือ ยี่สิบสี่ u v ก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบสอง จริงไหมครับว่า u v มีค่าเท่ากับ สิบสอง งั้นประโยคข้อสามก็เป็นประโยคที่ถูกต้อง ทีนี้พี่แบงค์มาเช็ค choice สี่ให้ด้วย โอเคนะ พี่แบงค์ลบตรงนี้ทิ้งนะครับ ถ้าเช็ค choice สี่ให้ชัดเจน เราบอกว่า f u ลบ v ทั้งหมดยกกำลังสอง ถามว่าเท่ากับตัวนี้หรือเปล่า โอเค พี่แบงค์ลบตัวนี้ทิ้งนะ จะได้รู้ว่าทำข้อไหนอยู่ ตอนนี้ทำข้อนี้ละ อยากรู้ว่าเท่ากับ f u กำลังสองลบ f v กำลังสองหรือเปล่า ตัวนี้สามารถกระจายกำลังสองสมบูรณ์ได้ แต่กระจายกำลังสองแบบเวกเตอร์ จะกลายเป็น f u กำลังสองลบสองหน้าหลังก็คือ สอง u v บวก f v กำลังสอง มันเท่าไหมครับ มันไม่เท่านี่ ลองพิสูจน์ที่มากันดีกว่า อย่างนี้มันคือมาจากสูตรเลยอะเราบอกว่า f u ลบ v ทั้งหมดยกกำลังสอง มันต้องมาจากสูตรนี้ครับ ถ้าเห็นตัวกำลังสองต้องแตกตัวออกมาเป็น สองตัว ดอทกันอยู่ แล้วก็คูณแจกแจงแบบพหุนามก็กลายเป็น u u ลบ u v ลบ v u ลบ v v u u ก็คือ f u กำลังสอง u v กับ v u ก็คือ สอง u v แล้ว v v ก็กลายเป็น f v กำลังสองขอโทษครับ ตัวนี้ต้องเป็นบวก ดังนั้นยังไงก็ตามมันก็ไม่เท่ากับตัวนี้หรอกครับ มันก็เลยผิด ดังนั้นคำตอบข้อนี้พี่แบงค์ตอบช้อยสามพี่แบงค์พยายามทำให้ดูเป็นละเอียดนะครับ บางทีอยู่ในห้องสอบอาจจะไม่ได้ทำละเอียดขนาดนี้ โอเคนะครับ